ครับ ก็ ขอสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ ลูกอม สายฟ้าหลวงปู่ลือนะฮะหรือว่าที่เราเรียกว่าเป็นลูกปรอทหลวงปู่ลือนะฮะ มาให้ชมกันครับ ตอนนี้ผมก็มีอยู่ในมืออยู่2เม็ดนะครับ2ขนาดด้วยกันนะฮะ เรามาชมกันครับเม็ดใหญ่และเม็ด กลางนะฮะ ชมเม็ดเล็กกันนะครับ ดูครับดู ความละเอียดดู ความแน่นหนาของ เนื้อปรอทนะครับ ปรอทนี้นะฮะ เป็นของ เรียกว่าเป็นเครื่องรางกันคุณไสยอย่างหนึ่งนะฮะ กันคุณไสยแล้วก็กินเป็นยา ถอนพิษนะครับ นี่ครับ ความแน่นหนาของโลหะนะครับ ปรอทนี่ก็กรรมวิธีของ ที่ได้ยิน บอกเล่ากันมานะฮะต้อง ไปหุงอยู่ในป่านะครับ ต้องไปหุงในป่า แล้วก็ นำมาผสมกับ ตะกั่วนะฮะ แล้วก็มาฝน ให้ละเอียดนะครับ ก็ เกจิคณาจารย์ก็จะ กำกับ ไว้นะครับ ถ้าทางเหนือก็จะเป็นปรอทกอนะฮะอันนี้เป็น ของหลวงปู่ลือนะฮะอันนี้จะเป็น เม็ดขนาดกลาง บางเม็ดก็จะมี เป็นทองแดงนะครับผสมเพราะว่า ในยุคหนึ่งของท่านนะครับมีศิษย์ ทาง พวก นายช่างไฟฟ้าได้นำ ลวดทองแดงมาฝนผสมนะครับ บางองค์ก็จะแก่ทองแดงเยอะนะครับ ต้องดูความแน่นหนาของมวลปรอทนะครับเป็นหลักนะครับ ถ้าเบาๆแตกๆนี่ก็เป็นเกจิท่านอื่นเป็นลูกศิษย์นะครับ ประสบการณ์ ของผมนะครับที่ ได้เคยใช้โดยตรงนะฮะครั้งหนึ่งที่ รู้สึกว่าจะเป็น อาการของอาหารเป็นพิษนะฮะ ก็ลุก ขึ้นมาถ่ายท้องทั้งคืนนะครับ ก็ลอง นึกว่า จะลอง ใช้ปรอท ดูสักครั้งนะครับผมก็ได้นำปรอทนะฮะใส่แก้วน้ำนะครับ แล้วก็อธิษฐานถึงหลวงปู่นะฮะแล้วก็ ลองดื่มกินนะครับ หลังจากดื่มไปไม่ถึง10 วินาทีนะฮะ ลงคอไป มันเหมือนกับมีอะไรแบบวิ่งลงปุ๊บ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 เลยนะครับ แล้วต่อมา ก็ไปนอนนะฮะ รู้สึกว่าคืนนั้นก็หายเป็น ปกติเลยครับไม่มีอาการ ท้องเสียใดๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำ เม็ดของปรอทและขนาดไปให้ท่านชมอีกทีนะครับใน คลิปนะครับ นะ